สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับพูดคุยถึงความรู้ดีๆนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ ข้อนะครับสำคัญนะครับที่ห้ามทำนะครับ ห้ามทำสำหรับข้าวตัดตอนะครับ ที่เราไม่ควรทำนะครับ อ่า ข้อแรกเนาะ ข้าวตัดตอเนี่ยข้อห้ามเลยคือ นะครับ ห้ามทำข้าวตัดตอนะครับ ในแปลงที่มีข้าวดีดนะครับ ในแปลงที่มีข้าวดีดนะครับ นี่คือข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ถ้าข้าวตัดตอแปลงไหนที่ว่าข้าวดีดเยอะนะครับ ข้าวที่ออกมาจากตอก็จะเป็นข้าวดีดนะครับ ข้อที่สองเลยนะครับ อ่า ไม่ควรทำนะครับ ในแปลงที่มีนะครับ วัชพืช เยอะนะครับ วัชพืชเยอะนะครับ พวกอ่าหญ้าต่างๆนะครับ เช่นหญ้าพุ่มพวงนะครับ หญ้าลิเก นะครับ หญ้านกเนาะ ลัดเขียดกกนะครับ เพราะหญ้าพวกนี้ถ้าเราตัดมันก็ขึ้นเหมือนกันครับ ตอขึ้นเช่นเดียวกับข้าวนะครับ อ่า ข้อที่สามนะครับ ที่ห้ามเลยนะครับ ห้ามสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้า นะครับ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยก็คือก่อน สิบสี่ วันนะครับ ห้ามสูบน้ำเข้าให้บางคนแบบกลัวข้าวไม่แตกเนาะ สูบน้ำเลยข้าวราดนะครับ ผลที่ได้เนาะผมจะพามาดูตรงนี้ก็คือดินที่มันแตกนะครับ นี่ครับ เมล็ดขึ้นนะครับ เมล็ดข้าวที่อยู่ในนานะครับ จะขึ้นนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ห้ามพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ห้ามพ่นยาฆ่าหญ้าเนาะ ตรงนี้ ก็อาจจะทำให้ข้าวนะครับ ไม่แตกตอนะครับ ถ้าใคร ก็คือข้าวมันจะหยุดโตนั่นเองครับ มันเป็นข้าวอายุสั้นเนาะ ให้เขาได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ อ่า ข้อสุดท้ายนะครับ ห้ามเผาตอซังนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญมากนะครับ ถ้า ตอซังนะครับ โดนไฟเผานะครับ เขาก็จะไม่แตกยอดขึ้นมานะครับ ก็ทั้งหมดก็หกข้อนะครับสำคัญที่เรา ไม่ควรจะกระทำนะครับ ในช่วงที่ อ่าเราทำข้าวตัดตอซังนะครับ ก็ นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากไว้สำหรับคนที่ นะครับ จะทำข้าวตัดตอซังนะครับ ในช่วง หน้าแล้งนะครับ ก็ งดนะครับ สิ่งที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนี้นะครับ ขอบคุณครับ